Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young
ขอถ่ายหน่อยแม่
and it's just begun as she puts her hand in mine.
เยอะมาก
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
โอ เค
Und da wo ich lieber war schon da.
Laugh so loud
Hat sie schon an
ว้า
as the hours
ว
Marisa hat
pass. We're gonna do it all again.
จะบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันเดียวที่ซุปเปอร์มาร์ทเปิดร้านค้าร้านอาหารเปิด เพราะว่าพรุ่งนี้กับวันจันทร์ก็จะปิด2วัน คนก็จะแห่ออกมาซื้อของ แล้ววันนี้ปรากฏการณ์ก็คือไม่มีแสงแดดอากาศค่อนข้างหนาว รถติดค่ะ แม่ย่าโทรมาบอกว่าเธอไม่ต้องไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์ทใหญ่หรอก คนเยอะต่อแถวก็เป็นร้อย แกตื่นตระหนกไง ฝรั่งเนาะ แต่ว่าเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ตื่นหรอก เพราะว่า เวลาเรากลับเมืองไทยทีนึงเนาะที่กรุงเทพอะคนเยอะจะตายต่อแถวกันยึกยักยึกยักเป็นเรื่องปกติของคนไทยอยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่ถือว่าปกตินะรถติดแบบเนี้ย แต่ฝรั่งถือว่าไม่ปกติ เพราะประเทศเขารถจะไม่ติดไง ตอนนี้เอารถมาล้างนะคะ แต่รถเยอะมาก ไม่ใช่ร้านนี้นะ อีกร้านหนึ่ง แถวยาวขนาดไหนการล้างรถวันนี้ ล้างใช้เครื่องล้างนะคะเพื่อนๆ ใครจะล้างด้วยตัวเองก็ได้ แต่ว่ามันจะเปียกไง ก็จะมีสายฉีดให้อะไรให้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะล้างอัตโนมัตินะคะ ล้างเครื่อง นี่รอเข้าแถวเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ก็ต้องล้างเนาะ แต่พรุ่งนี้จะไปกิน ร้านอาหารกับครอบครัวต่างเมืองนะคะ บุฟเฟ่ เนื่องในวัน โอสตันนะโอสตัน วันโอสตัน อันดับแรกก็ต้อง ฉีดล้างก่อนนะคะ เข้าเครื่องฉีดล้างตรงนี้ เอาล่ะ
Fenster aufmachen.
อย่ามาโจกิ้งฉันนะ กำลังจะโดนฉีด จะมาให้เปิดหน้าต่างได้ไงจ๊ะเธอ ได้อาบน้ำ ลูกชายได้อาบน้ำในรอบ1 ปีนะคะ เอามาแล้ว มาแล้ว นี่ จะไม่สะอาดได้ยังไงดูนวลซะ นี่ให้ดูทุ่งนะคะ อันนี้ทุ่งรักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุ่งรักจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นดอกอาทิตย์หน้าถ้ามีแสงแดดนะมันก็จะบานสีเหลืองเต็ม เรื่องอร่ามเต็มไปหมดนะคะ เริ่มมีแล้วเนาะ โอ้ มีหนึ่งตัวนะคะ แซงละ โอ้ ต้นรับออกดอกแล้ว ต้นรับออกดอกแล้วนะคะ สีเหลืองอาทิตย์หน้าน่าจะเหลืองอร่ามนะคะ ก็น่าจะบานก่อนที่สาจะกลับเมืองไทยอ่ะ ก็จะคงจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
Das aus einer so fauligen Kloake wie Corellia. Fürchterlicher Gestank. Na, ich recht. Schön, dass du hier bist. Willkommen. Das gilt auch für dich, Chewbacca. Willkommen. Fällt, denke ich, sind wir hier fertig.
Die Welt auch so viele Teile.
Warte, wir beide haben keine Allianz mit dem Feind.
Ganz genau. Und so wird niemand erfahren, dass wir für sie arbeiten.
Ist das machbar?
Ja, wenn es klappt. Es sei denn, ihr könnt einen Ort finden, an dem es schnell verarbeitet wird.
Er sagt Severin?
Severin! Ja, da gibt's eine alte Raffinerie, die nicht unter imperiale Jurisdiktion fällt. Aber Kira hat recht. Die Behälter werden explodieren, bevor ihr dort seid. Also benötigt ihr ein unglaublich schnelles Schiff und einen brillanten Piloten.
Wir finden ein Schiff. Und den Piloten haben wir bereits.
แปรงขนอีกแล้วค่ะ แปรงขนอีกแล้วค่ะ โอ้ยเตรียมตัวนอนอีกแล้ว
Das hört man gern. Um dafür sorgen zu können.
ใช่ไหม